โอ้ โอ้ยละน้อง โอ้ ละฟ้าเอ๋ย ฟ้าสีแหลม หอมดอกแคยามค่ำค่ำเอ๋ย ละฟ้ามันลาย ตะวันตกค่ำคอย น้องลอยเล่น แม่นวังเวิน แม่นวังเวิน เออ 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 โอ้ยละนา ดนตรี ฝั่งโขงเมื่อยามค่ำแลง ฟ้าเปลี่ยนสีแดง ค่ำละลอง เสียงแคนผู้ใดแว่ววอน อ้อนความรักเหมือนอ้ายเรียกเอิ้น ตีกลองน้ำเพลิดเพลิน ตุ้มเตอเตินระวังเวินแววมา ขอฝากสำเนียงที่ลอยล่อง ล่องลอยไปทั่วดารา สะกดเป็นบนพี่ยา ลอยล่องมาหาน้องอยู่เรื่อย ตีกลองน้ำผู้ดังมา ตุ้มเตินตุ้ม เตอเตินระวังเวินตุ้มเตินตุ้ม เตอเตินระวังเวินเตอเติน ตีบาดยาวๆ ตีขาวผู้เย็นๆ ละมาตีเอิ้นใส่แฟนละคิว แล่นแคนคันบ่แม่นแฟนไผคิว แล่นแคนคันบ่แม่นแฟนไผละให้พี่ชายมาหาละอวยตามาทางพี่ ทางพี่มาทางพี่ มีคู่ซ้อนนั้นเฮียง เราไปก็เลยว่าคิดอยากได้ ไอ้ใจเจ้าบ่ห่วงนางผัว ดอกต่างผู้สร้างงามคำผัว ดอกต่างผู้สร้างงามคำมวย ผมดอกผู้กอกผมดำสิโอลามาลงฟ้อน ลงฟ้อนมาลงฟ้อน ลงฟ้อนมาลงฟ้อน ลำลำก่อน งามงอนมาฟ้อนกันนา ลำลำก่อน งามงอนมาฟ้อนกันนา ลีลาเหมือนดังห่วงเหิน อีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน อีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน เต้ เต้ เต้